ผู้ที่สนับสนุนการชุมนุมของกลุ่มกปปส ไม่เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยหรือนายกรัฐมนตรีเข้ามาแทรกแซงแต่การดำเนินการต้องรอบคอบและรอปปง.ตรวจสอบเส้นทางการเงินก่อน แม้ก่อนหน้านี้นะครับมีการคาดการณ์จากสรส ว่าจะเปิดเผยรายชื่อท่อน้ำเลี้ยงหรือว่ากลุ่มบริษัทที่ให้การสนับสนุนกับกลุ่มกปปสในวันนี้แต่ก็มีกระแสข่าวว่าได้มีการ ได้มีคำสั่งจากแกนนำพรรคเพื่อไทยให้งดการเปิดเผยรายชื่อกลุ่มผู้สนับสนุนต่างๆจนทำให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อยออกมาปฏิเสธว่าการยังไม่ประกาศรายชื่อไม่เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยหรือการสั่งห้ามของนายกรัฐมนตรีตามที่เป็นข่าวแต่เรื่องนี้ต้องมีความรอบคอบและไม่กลัวหากจะถูกบริษัทเอกชนฟ้องร้องเพราะทำตามหน้าที่เท่านั้น
ไม่ใช่ไม่สามารถประกาศได้ ผมเนี่ยเป็นคนรัดกุม ผมบอกดูให้ละเอียดต้องเอารอบคอบที่สุดถ้าสมบูรณ์ประกาศกี่รายชื่อ แล้วสมบูรณ์ก็ ดำเนินการหมด ไอ้ที่เขายังไม่ประกาศเมื่อวานเนี่ยเพราะผม ผมทำงานมีหลัก ผมไม่บ้าอำนาจ ไปคิดทำร้ายคนฆ่าคน ไม่ทำ ทำลายคนก็ไม่ทำ
ด้านนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรองนายกรัฐมนตรีระบุว่าการเปิดเผยรายชื่อหนึ่งร้อยสามสิบหกท่อน้ำเลี้ยงในส่วนห้าสิบแปดคนทราบตัวบุคคลที่ชัดเจนแล้วส่วนที่เหลือต้องรอผลจากห้าหน่วยงานซึ่งมีสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.เป็นหน่วยงานหลักในการตรวจสอบเพื่อให้เกิดความรอบคอบพร้อมกันนี้ยังย้ำว่ารัฐบาลจำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎหมายและเตือนแกนนำกปปส.ที่มีหมายจับหากออกนอกพื้นที่การชุมนุมเจ้าหน้าที่จะเข้าจับกุมทันที